โอเค สวัสดีฮะ วันนี้ก็อยู่กับ Eternal Return เหมือนเดิมฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่าตัดมาจาก rank นะฮะ ก็มันตัดก็เรียกว่า replay จาก rank สิ เออ ก็ยังอยู่คงใน patch ที่ซูอายังคงโกงเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลง คลิปที่สิบเนาะ ใช่จำได้ สิบหรือสิบเอ็ดนะ น่าจะสิบแหละ เขาเรียกว่าที่ตัวละครที่จะโดน nerf นะฮะ ใน patch หน้า อาจจะโดน แต่อาจจะไม่หนักเท่าไหร่ แต่อาจจะไม่โดนก็ได้ เพราะ skin เพิ่งเพิ่งมา ไม่สิ ต้องบอกว่าเขาเริ่มได้ skin กันแล้ว น่าจะโดน nerf ไปแล้ว โอเคฮะ ก็ทำของไปเหมือนเดิมนะ แต่ตอนนี้ผมจะไม่เข้าโบสถ์ก่อน
이야기 가 고조되 네요.
ผมจะเข้าโรงงานก่อนนะเพราะว่ามันใกล้กว่า
두근 거려요.
รอบนี้ผมเน้นความใกล้มากกว่า เอ่อ มากกว่าความตาม route ปกตินะ คือเรียกว่าความสบายในการเดิน route ใช่ ถ้าเดิน route ปกติผมจะเดินขึ้นไปเข้าเครื่อง warp นะ แต่อันนี้มันใกล้ทางฮะ ก็เลยจัดไป แล้วขาดอะไรเอ่ย นั่นสิเราขาดอะไรวะ อ๋อไฟแช็ก ไฟแช็ก ไฟแช็กสองอันเลย ทำน้ำต้มฮะ แล้วก็ทำน้ำ น้ำดื่มบริสุทธิ์นะ แล้วก็เก็บไฟแช็กมา
모 든 이야기는 살아있답 니다.
ทีนี้เราครบแล้วฮะมุ่งหน้าลงล่างเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ทำได้แล้ว โอเค ลืมปรับนี้ไว้ มุ่งหน้าลงล่างเข้าโบสถ์ฮะ เราจะเข้าโบสถ์ทาง ทางนี้กันนะ ไม่ warp ไม่ warp โอเค น่าจะทันอยู่ฮะ ช่วงนี้หนึ่งนาทีห้าสิบนะฮะ ข้างหน้ามีคนเก็บทำของฮะ ก็งานหนักอยู่นะ เอาทำรองเท้าให้เสร็จฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทีนี้เราจะขาดพัดกับลวดเนาะ
이제 최종 정리 해요.
มีโชอิจิฮะ เรายังไม่ได้อะไรที่ต้องการเท่าไหร่
어떤 엔딩일까요?
โอเค ตอนนี้ก็เอาหนังสัตว์ เอาได้ขนนกด้วย โอเค เรายังคงขาดพัดกับลวดเนาะ โอเค ได้พัดละ ขาดลวดไม่เป็นไรฮะ เฮ้ย เราได้ลวดแล้วนี่นา ใช่ใช่ เราทำนี้มาแล้วนี่นา แต่จริงถ้าขาดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราเสกของได้อยู่ แต่จอกนี่คนทิ้งได้แล้วนะ แนะนำว่าคนทิ้งฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะรกช่องนะ
모든 이 야기는 살아있답니다.
แต่ตอนจะหนีเนี่ย เราต้องทิ้งของ เราต้องเก็บของให้เร็วที่สุดไง แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาฮะ ถือว่าโชคดีไปนะ ขอครบไม่เอ่ย ครบนี่นา ครบแล้ว ครบแล้ว โอเค หัวเสร็จฮะ ทำกำไลทองฮะ โอเค เพิ่งทำต้มนี้ฮะ ตอนนี้อาจจะเสียเวลาเก็บดอกไม้ก่อน พอเก็บดอกไม้เสร็จแล้วก็เป็นอิสระแล้วฮะ ทำรับเนี่ยได้ เพราะตอนนี้เราของครบแล้วนะ
잔혹한 이야기랍니 다.
ตีไป
동화를 읽어주고 싶어요.
ตีเข้าไป โอเค ได้เสื้อฮะ ถือว่าโชคดีมากนะ ได้เสื้อ ทีนี้เราก็ได้ครบทุกอย่างกันนะ เพราะว่าเราได้ขนนกจากไก่ด้วยฮะ เราก็สามารถฟรีสไตล์ได้แล้วฮะ เอาล่ะ เราจะดูแผนที่กันหน่อยนะ อุกกาบาตตกที่โรงงานฮะ ผมก็มุ่งหน้าจะคิดจะคิดอยากจะไปโรงงานนะ แต่ก็ถ้ามีคนอยู่ผมก็อาจจะเก็บไม่ได้ฮะ แบบเป็นคนเฝ้าอยู่แล้วอะ เก็บมาเก็บข้างคาวฮะ
잔혹한 이 야기랍니다. 에?
เราสามารถเลือกได้สองอย่างนะ ถ้าเกิดไม่คิดจะเก็บอุกกาบาตก็รอเฝ้าหมีก็ได้ฮะ แต่รับประกันว่าหมีมีคนมาหาแน่นอนฮะ เว็บนี้เนี่ย เก็บหินไว้เผื่อใช้กับอุกกาบาตนะ
어떤 엔딩일까요?
โอเค
많 은 걸 배웠 어요.
อุกกาบาตตกแล้ว ก็มุ่งหน้าไปเก็บอุกกาบาตฮะ
살아있답니다.
ไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบ
잠시 책을 덮 겠어 요.
ฟาร์มไปฟาร์มไปเก็บไปได้
이야기를 들려드릴 게요.
แต่ว่าจะบอกว่าสายไปแล้ว <laughs> มีคนเก็บอุกกาบาตไปเรียบร้อย
어떤 엔 딩일까 요?
ก็ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกให้ก็ฟาร์มสัตว์ไป โรงงานก็มีสัตว์ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ไม่ใช่จุดฟาร์มที่แย่อะไร แต่วัดกระบึงคุ้มกว่า
어떤 엔딩일까요? 많은 걸 배웠어 요.
แค่วัดกระบึงคุ้มกว่าเฉย มา แค่นี้พอฮะ เราจะไปที่อื่นกัน ก็นะฮะ อย่างที่บอกเราจะฟาร์มสัตว์นะ กลับมาที่วัดฮะ คิดว่าน่าจะยังไม่มีใคร
잠시 책을 덮겠 어요.
เอ่อตีหมีไว้นะ มาถกแล้วเห็นปะถือว่าเร็วนะ
들려드릴게요. 어떤 엔딩일까 요?
อันนี้ผมรู้ว่าหมีตบสตันหนึ่งทีนะ ก็เลยกดคุมตัวเองไปฮะ ทำอาหารฮะ
잠시 책을 덮겠어요.
อืม มีคนขึ้นมานะ ก็เก็บไว้ก่อน เผื่อใช้ทหารได้
잔혹한 이야기랍 니다.
ตีข้างคาวฮะเก็บกล้องฮะ แผ่นนี้กล้องอาจจะถูกลดทอนความสำคัญลงแต่ว่ายังไงก็สำคัญนะ มีคนครับของเสร็จอยู่ตรงมุมนั้นฮะ ไอเดนอยู่มุมนั้นฮะ นี่คือไอเดนนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง ถึงแม้อาหารเขาจะค่อยไม่ค่อยมีก็ตาม
잔혹한 이야기랍니다.
มาเจ็ดเรียบร้อยฮะ
모든 이 야기는 살아있 답니다.
อัลฟาเกิดที่อัพทาวนะโอเค ข้างๆโดนเก็บฮะ แต่มีคนจะมา อ่ะ ดูแผนที่กันฮะ อุกกาบาต drop ที่ชาเปลฮะ โอเค ได้ของ ได้ของที่เราจะทำอาหารแล้วนะ ก็ทำกองไว้ ทำอาวุธสำรองฮะ นี่ไม่บอกอาวุธสำรองแล้วอาวุธที่สอง อ่ะดูเขาหน่อย อาวุธของเขาไม่เสร็จนะ ผมจะไม่ค่อยไล่คนอาวุธไม่เสร็จฮะ คือเขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อ อย่างนี้คือเสกยูกิแน่นอนฮะ เสกยูกิฮะ แต่เรายังไม่ตีนะ ผมแค่อยากรู้ว่าเป็นใครเฉยเลยเปิดเช็คดู แล้วก็ดันมีลูกโผล่เข้ามาฮะ โอเค ถอยลูกก่อน
이제 최종장이에요?
ลูกมันจะเอาผมให้ได้นะ ผมบอกให้ ลูกคนนี้มันไม่ธรรมดา ข้างหน้ามีตะหลินฮะ เห็นปะ เห็นปะผมเลยหนีก่อนนะ แล้วก็ไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ดู
잠시 책을 덮겠어요. 야!
นะฮะ ในกล้องเพิ่ม ไม่ได้เก็บเลยนะ
어떤 엔딩일까요?
เราก็ดูแผนที่กันนะว่ามีใครอยู่ไหนบ้าง
새 금지 구역이 지정되었습니다.
อ่ะ ขอกด full vision ให้ดูกันนะว่ามีใครตรงไหนบ้างนะฮะ เพราะตอนแรกจะเห็นอยู่แล้วไง โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค กลับมาเหมือนเดิม แน่นอนว่าจะเก็บอุกกาบาตให้ได้ฮะ อัลฟานี่ผมไม่สนใจเท่าไหร่นะ ผมมั่นใจว่าไม่น่ารอด
이제 최종 장이에요?이야기 를 들려드 릴 게요.
ตอนแรกผมไม่ได้ดูอุกกาบาตนะ ผมดูแค่อัลฟาฮะ อืม คนโล่ง ดีจริงๆเลย แต่รู้แล้วนะว่าตอนนี้ยูกิฆ่าใต้หลินไปฮะ ก็เลยรู้ว่าต้องระวังตัวหน่อยละ ยูกิเป็นตัวอันตรายสำหรับซูอามากนะจะบอกให้ต่อให้ยูกิเป็นตัวเอเอก็ตาม
이제 최종 정리 해요.
นี่นะเห็นไหมมันออกมาปุ๊บ <laughs> ผมเจอเขาเลยโคตรสวย
동화를 읽어주고 싶어요.
แล้วผมไม่สามารถจะพุ่งได้ทันทีนะ เพราะรู้ว่าเขาจะมาเบียดผมนะฮะ
집중.
ก็เลยหนีก่อน จอนี้จะพุ่งได้ละ ถ้า skill พร้อม
이제 최 종 정리 해요.
อ่ะพร้อมเรียบร้อยฮะ
빈 틈투성이에요.
มีเสียงปืนอยู่นะ ผมก็เลยแบบระวังหน่อยว่าเอ๊ะ
흐 트러지지 않 겠어요.
จะมีสายปืนจากไหนเปล่าวะ
이야기를 들려드릴 까요?
ผมว่ายูกิน่าจะระแวงเหมือนกัน ยูกิไล่ผมสุดล่าฟ้าเขียวครับ เพราะรู้ว่าผมเก็บอุกกาบาตไป
잔혹한 이 야기랍니다.
แหมลงมาจากบวกขนาดนั้นไม่รู้ก็บ้าแล้ว
모든 이야 기는 살아있답니다.
ผมปล่อยให้ยูกิมานำไปนะเพราะว่า
흐트러지 지 않겠어요.
หนีดีกว่าจังหวะนี้ ถ้ากดธงยอมแพ้ฮะ
이쪽입니다.
ถ้ากดยอมแพ้ก็ยอมแพ้เองสิเฟ้ยจะตามผมมาทำไม เขาฟันผมหนึ่งทีฮะไม่เป็นไรฮะระหว่างกด E เราจะไม่โดน
모든 이야 기는 살아있 답니 다.
stun นะ ตอนพุ่งอาจจะไม่โดน stun ฮะ แต่ว่าระหว่างพุ่งกับโดน stun ได้ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามีซินเวียเข้ามานะฮะ เช็ค mastery ซินเวียเรียบร้อยฮะ เขาตามผมฮะ แต่ซินเวียใส่ skill นะค่อนข้างแรงครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวไว้หน่อย หาหินนะหาหิน จริงๆหาซินเวียนั่นแหละ แต่ไม่เจอ ซินเวียออกไปทางสุสานเรียบร้อยฮะ ก็ไม่คงไม่ได้เจอกันแล้วล่ะ โอเค มีเห็นเป็นก้าเข้ามาแป๊บๆนะ
잠시 책을 덮겠어요.
แล้วก็เห็นยูกิอีกรอบฮะ ถ้าถามอยากได้อะไรอยากได้มิทิวฮะ อ่าว้าวกันเถอะทุกคน ผมคิดว่าทุกคนไม่น่าไม่น่ามีใครอยู่แล้วนะ เพราะมันสงบกันไป โอเคฮะ เข้ามาตรงนี้ฮะ จุดใกล้อุกกาบาตนะ เผื่อใครจะเก็บอุกกาบาตนั่นเอง
잠시 책을 덮 겠어요.
นี่คือรอดักตีคนเก็บอุกกาบาตนะแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
많은 걸 배웠어 요.
จริงๆ <laughs> รอดักตีคนเก็บอุกกาบาต แต่ไม่รู้เขาอยู่ไหนกัน อ่ะเปิดเครื่องหน่อย คือผมเก็บอุกกาบาตเองไม่ได้อยู่แล้วฮะ ผมเหลือสิบวินะ เอาละฮะก็เก็บอุกกาบาตมา ก็รอดัก แต่ว่าลืมไปว่ามันมีทางมันมีสองทาง ใช่ลืมไปว่ามันเข้าทางนี้ได้กับทางกับทางตรงนี้นะ ลืมลืมลืมเข้าลืมส่วนตัวอันนี้
어떤 엔딩일 까요?
แล้วก็บังเอิญบังเอิญเห็นเลนอกฮะ ก็เลยคิดว่าเลนอกน่าจะเป็นคนเก็บอุกกาบาตนะ
이제 없는 책이네 요.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเช็คหน่อยไม่ใช่ไหมอ่าใช่ด้วย ตอนนั้นผมไม่รู้นะว่าใครเก็บอุกกาบาตอืม
잔혹한 이야기랍니다. 동화를 읽어주고 싶어요. 이야기가 고조되네 요.
ถามว่าผมต้องการอะไรผมต้องการมิทริลนะตอนนี้เพราะจะทำหัวให้ดีขึ้นนะ
두 근거려 요.
เลนอกถือว่าเป็นตัวละครที่ผมต้องเลี่ยงๆไว้หน่อยนะเพราะเลนอกค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะ อ่ะดูบิวเลนอกกันหน่อยว่าเขาบิวอะไร
모든 이야 기는 살아 있답니다.
เป็นสาย skill นะฮะ แล้วก็มีแท้งนิดหน่อย
어떤 엔딩일까 요?
หาโซ่ที่นี่กันเถอะ แล้วก็หาผ้าพันแผลด้วยนะ เฮ้ยหมีตัวใหญ่ฮะ
찾 으시는 책이 있으세 요?
ต้องตีฮะต้องตีแล้วก็รู้แล้วนะมีคนมาอยู่แถวนี้ฮะ
이제 최 종 정리 해요.
แต่ว่า น่าจะตีทัน ก็เลยตีต่อ โอเค
어떤 엔딩?
ก็ตีใส่กันพันเรื่อยๆนะเพื่อจะเอาประมาณนะมีอุกกาบาตจะตกตรงนี้นะฮะถ้าเก็บได้ก็ดีถ้าไม่เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ ถ้าเก็บแล้วตอนนี้มีทางเลือกสองทางนะคือเป็นอาหารเป็นน้ำอ่ะนะหนึ่งแล้วก็ เก็บไว้เพื่อทำกับต้นไม้แห่งชีวิตเป็นเป็นอาเคนนะไอ้เป็น
잠시 책을 덮 겠어 요.
เอ่อแกนกลางพลังงานใช่ใช่ ติดเรียกอาเคนจากอีกเกม เว็บหน้าเราจะสามารถเสกอุกกาบาตเสกมิทิลได้นะ อ่ะครับของฮะ อย่างที่รู้กันนะถุงเลือดก็ดีนะฮะถ้าได้ เสียงปืนก็มิดเออนี่มันอายะนี่นา อายะอันตรายมากนะ จำความเจอความแรงนี้ไว้ฮะแล้วเราจะ เห็นความแรงนี้อีกครั้งในท้ายเกมเห็นอายะแล้วปุ๊บผมก็โอเคมันเป็นอายะ ถอดใจเถอะ เก็บไม่ได้หรอกถ้าเป็นอายะนะ โอเคเบนก้าเก็บลุกให้เรียบร้อยนะถ้าเลือกระหว่างลุกกับเบนก้าผมเลือกสู้เบนก้าดีกว่านะ ถ้าเลือกได้ โอเคฮะตอนนี้เออ ซินเวียฆ่าไปอีกหนึ่งฮะ ฆ่าแจ็คกี้ไป โอ้โอเมก้ากับตัวนี้พอดีเลย
잠시 책을 덮 겠어요.
ก็เก็บสิฮะงานนี้ไม่มีใครอยู่กับผม
들려드릴 게요.
อาจจะเต็มที่ฮะ
동화를 읽어주고 싶어요.
เมื่อกี้ผมเช็คแล้วนะว่าไม่มีใครอยู่ใกล้เครื่องวาร์ปนะตอนไอ้ตอน
잔 혹한 이야 기랍니다.
map เปิดอะ เรียบร้อยฮะ ก็หาแขนนะหาทางทำแขนด้วยการเอาหนังสัตว์กับผ้าพันแผลมารวมกันฮะ หนังสัตว์หาไม่ยากหรอกผ้าพันแผลหายาก แล้วมีทางเรื่องหนึ่งก็คือทำเอ่อขา ขาของเป็นรองเท้าเฮอร์เมสเนาะแต่ว่ารองเท้าเฮอร์เมสตอนนี้เนี่ยเราไม่น่าจะทำได้เพราะว่า ถ้าทำเนี่ยเราจะเสีย cooldown ไปนะฮะ
잔 혹 한 이야기랍니다. 마
ตอนนี้ซินเวียน่าจะมามากกว่าผมนะ แต่ต้องขอบคุณซินเวียนะเพราะว่าถ้าเลือกระหว่างเลนออกกับซินเวียผมว่าเลือกสู้ซินเวียมากกว่าเลนออกนะฮะ จริงๆ ไม่ได้บอกซินเวียไม่เก่งนะแต่ผมคิดว่าเลนออกผมสู้ยาก โอเคทำอาหารนะ อย่างที่บอกนะว่าหนังสัตว์อาหารไม่ยากหรอกฮะ
잠시 책을 덮겠어요.
ที่ยากคือผ้าพันแผลแต่ผมก็ไม่อยากเสกนะผมอยากเก็บโควต้านี้ไว้ให้เสกมิทิวมากกว่า เพราะถ้าได้มิทิวมันจะดีกว่าไง
잠시 책을 덮겠어요.
ทอดไก่ฮะ
모든 이야기는 살아있답니다. 동화를 읽어주고 싶어요.
ไม่เจอนะฮะ ไม่เจอนะเผื่อใครสงสัย ว่าผมพลาดอะไรหรือเปล่า
이 제 최종 장이에요.
ยังไม่เจอนะอ่ะเปิดเครื่องหน่อย อ่ะเช็คผ้าพันแผลนะฮะเหลือกี่ชิ้น ไม่มีอ่ะเช็คลงหน้าให้เลยอ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราก็ได้เจอแล้วล่ะ แต่ก่อนอื่นตีหมีก่อน
잔혹 한 이야 기랍니 다.
มีอย่างที่ทำได้คือนาฬิกาเอ่อเทโรเลียนนะ
이야기 를 들려드릴 게요.
อันนั้นสามารถแทนแขนมิทิวได้ แต่ผมไม่เอาฮะ ผมว่าการขี้ดีกว่าเพราะตอนนี้ ไทขี้เหลือไหมเหลือใต้หลินหนึ่งคนฮะใช่แล้วใต้หลินก็อันตรายนะถ้าเกิดเขาจะเอาจริงเอาจังขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรากระจังมาผิดเนี่ยเราสามารถโดนใต้หลินฆ่าได้สบายๆเลยเพราะฉะนั้น การใต้หลินการใต้หลินเอาไว้หน่อยก็ดีฮะ
잠시 책을 덮겠어요.
ชื่อตลินโทระเนโกะนะฮะแมวเสือ
이야기가 고 조되네 요.
โอเคมีคนทำการเสกของลงมาอีกแล้วนะฮะช็อปรอบที่สามแล้วมั้งเนี่ยหรือสองไม่รู้จำไม่ได้
두 근거려요.
เยอะจังเลย แต่ผมเดาว่าซินเวียนะเพราะว่าเออตอนแรกซินเวียฆ่าแถวนี้เนาะแน่นอนว่า
잔혹한 이 야기랍 니다.
ใครเอ่ยเช็คหน่อยอ้าวเป็นซินเวียฮะ
찾 으시는 책이 있으세요?잔혹 한 이야기 랍니다.
เอาไงซินเวียเอาไง คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะไล่ซินเวียนักหรอกนะเพราะว่าผมรู้ว่าความทรมานในการที่เปิดเขาซื้อของมาแล้วเปิดไม่ได้เป็นยังไงฮะก็เลยไม่ได้คิดจะไล่เขานะให้เขาเปิดซื้อไปอ่ะเช็คแบบกันหน่อยฮะวิกลีนอยู่แถวอเมนิวอยู่นะตอนนี้ ทุกคนผมว่าทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์ในการที่
잔혹한 이야기랍 니다.
ซื้อของมาแล้วโดนแย่งเนี่ยเออนั่นแหละผมรู้สึกว่ามันทรมานเกินไป ผมเลยไม่แย่งเขานะ
배웠어요. 어떤 엔딩일까요?
ผมเคยโดนเลวร้ายสุดคือซื้อร้อยแต้มแล้วไม่ได้เลยเลยตอนนี้วิกลีนเดินเข้าเขตปิดนะฮะผมก็เลยเดินตามวิกลีนไปดีกว่าทุกคน ก็เขาได้ผลที่ป่านะวิกลีนเขาเลยดักเต็มที่ฮะอ่ะเปิดเครื่องหน่อยครับเพราะว่าเปิดกล่องหน่อยนะเพราะว่าเราจะกำจัดเอ่อภัยที่จะขัดอีของซูอาได้ฮะแล้วก็ทิ้งหนึ่งทิ้งของหนึ่งชิ้นนะเพื่อจะเก็บถุงเลือดให้เร็วที่สุดฮะส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็ช่างมันก่อนได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะเอาทิ้งสองชิ้นฮะอันนี้เผื่อเก็บทั้งอ่าเผื่อเก็บสองอย่างในตัววิกลีนนะ
잠시 책을 덮겠어 요.
อ่ะวิกลีนเดินมาแล้วฮะอันนี้ยังไม่ได้ฮะจุดจุดนี้อ่า
들려드 릴게 요. 읽어본 적 있는 책이네 요.
โอเคเริ่มตีได้ฮะ อืมตีต่อผมพยายามตีให้วิกลีนตีผมได้นะแล้วตีพลาดทีหนึ่งฮะแต่ไม่เป็นไรฮะยังยังยังไหวอยู่
이제 최고의 장르예요.
มีคนรับลงมานะ
잔혹한 이 야기랍니다.
คืออายะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะผมเก็บถุงเลือดก่อนแล้วเดินหนีดีกว่าตอนนี้
찾 으 시는 책이 있으세요?
นี่ฮะนี่คือความแรงของอายะนะหายไปแล้วครึ่งหลอดหายไปแล้วอีกนิดนึงแน่นอนว่าอายะตามผมจนจบแน่นอนเพราะว่าเขาต้องการเอ่อจะฆ่าผมไม่ได้นะเพราะว่าคนที่มีวิกลีนเนี่ยยังไงก็อร่อยฮะมันต้องเก็บให้ได้ก่อนอยู่แล้วล่ะอือฮึอือฮึอายะไม่เอาอายะนี่คือความแรงของอายะจริงๆนะแต่ว่านะคนที่บัฟวิกลีนเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะได้เปรียบกันเหรอ
잠시 책을 덮 겠어 요.
ลาก่อนอายะ
많은 걸 배웠어요.
เขาถอยได้เขาถอยได้ถอยไปถอยได้ถอยไปถอยได้ถอยไปผมมาสิบสี่นะอายะผมมาสิบสี่นะเมื่อกี้ผมสิบสามอยู่นะ
잠시 책을 덮겠 어요.
อ้าวอายะเธอโดนอีกแล้วอ่ะเพิ่งต่อสองทีฮะ
싫어요.
คิดว่าจะเหลือไหมฮะ
잔혹한 이야기랍 니다.
จบฮะ ผมไม่ต้องสู้ต่อด้วยซ้ำนะเพราะว่าเหลือแค่นั้นอ่ะเห็นแล้วก็คิวผมโดนนะและนี่คือความขี้โกงบาร์เกอรีนฮะโอเคปล้นแขนกับปล้นขาฮะแขนนี้ว่าถ้าเกิดเหลือเบนก้าเนี่ยใช้แขนนี้ดีกว่านะเออแต่ถ้าเหลือเอ่อหรือไต้หลินน่ะเราจะใช้แขนในแขนไอแขนปัจจุบันที่เราใช้อยู่ฮะเพราะว่าเบนก้าผมรู้สึกว่าเบนก้าจะไม่ค่อยตีคีเท่าไหร่น่าน่าจะเป็นสาย skill มากกว่าก็เลย
어떤 엔딩일까요?
เก็บแขนนี้ไว้ก่อนอืมเอาไว้ burst damage ทีเดียวดีกว่าแต่แขนนี้น่าจะน่าจะทำให้ passive ลดแรงขึ้นมากกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ที่แน่ๆคือการใต้หลินได้ฮะอืมที่แน่คือการใต้หลินได้เสียงเบนก้าฮะได้ยินไหมเอ่ยเสียงเบนก้าเนาะหาฮะ
잠시 책을 덮겠어요.
สุดท้ายก็ไม่ได้แลกพี่ทิวใช่ คือถ้าเก็บเบนก้าได้ก่อนเนี่ยผมจะดีใจขึ้นเยอะเลยนะมันจะเล่นง่ายขึ้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีบาร์บิกลีนฮะใช่แล้ว
잔혹한 이야 기랍니 다.
มันทำให้เกมง่ายๆกลายเป็นเกมยากเลยนะ อืม ได้ของรับประโยชน์ฮะแต่ว่าผมแค่เคลียร์เฉยๆนะ อันนี้ผมเห็นว่ามีคนสั่งของที่อเมนิวก็เลยมามาหานะ สวัสดี ใครน่ะที่สั่งของที่อเมนิวน่ะ แล้วผมว่าเป็นเบียนก้านั่นเองฮะไม่โดดด้วยนะน่าเกลียดมาก
너무 안달하지
แต่เบียนก้าถือว่าแรงนะ
어떤 엔딩 일까요?
เออเมื่อกี้ผมพลาดไปหนึ่งฮะนิดหนึ่งฮะคือไม่ควรกด
읽어 본 적 없는 책이네 요.
W ใส่ตัวเองฮะ เอ้ย ควรกด W ใส่ตัวเองไม่ควรไม่ควรกดใส่เขาฮะ เพราะเขาเล่น ulti มาเนี่ยเราจะตายเอาฮะแต่ว่าเบนก้าก็หนีไปได้ฮะ
잠시 책을 덮 겠어요. 내 발뒤꿈치 야말로 이야 기가 고조 되네 요.
ดูของเบนก้านะ มิทิลเนี่ยทำให้เดินเร็วขึ้นเยอะเลยนะ
두근 거려요. 어떤 엔딩일 까요?
อืม
내 발 뒤 꿈치야 말로 진 짜의 분노!
เขารอดไปเรื่อยๆนั่นแหละใช่
이제 최종 장이에 요.
คือผมไม่กล้ากด W ใส่เขาด้วยไงเพราะว่าผมกลัวโดน ulti เขามันจะแรงมาก
잔혹한 이야기랍니다.
อืมเขาเข้าเขตปิดไปนะปล่อยไปผมก็มาเก็บของทองแล้วกันทั้งนั้นนะ ใช่แล้วอ่ะผมอยากรู้ของทองมีอะไรฮะ แขนอีกอันหนึ่งนั่นเอง ตบซินเวียฮะ ซินเวียได้ซื้อของมาทำเคียวนะ วันดีเบนก้า
어떤 엔딩일까 요?
ผมก็ไม่ได้แคร์เขามากนะเออเขาจะทำก็ทำไปฮะ
많 은 걸 배웠 어요. 잔혹한 이야기 랍니다.
ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วใช่ แล้วก็กรีนผมพอน่าจะฆ่าพอฆ่าสามคนได้นะผมก็เลย มาถึงในสามคนเนี่ยผมน่าจะพอสู้ต่อได้ก็เลยไม่ได้แคร์มาก ฮะกล่องนี้ก็มีรองเท้าเฮอร์เมสฮะ อย่างที่บอกนะถ้ามีเบนก้าอยู่รองเท้าเฮอร์เมสคู่อันนี้น่าจะดีกว่า คือว่าเบนก้าเป็นตัวละครที่มีซีซีพอสมควรนะ
어 떤 엔딩일 까요?
แต่ก็ไม่ได้จัดจ้านอะไรเหมือนบางตัวนะ
이야기 가 고조 되네요. 두근거려요.
เออ แต่นั่นแหละฮะสู้กับตัวที่มีซีซีรองเท้าเฮอร์เมสดีกว่า แล้วก็เสื้อมิทิวนะเห็นปะมีคนตอบให้ผมก็เพิ่งเห็น เปิดกล่องฮะ เปิดกล่องทิ้งนะเหมือนเดิม เคลียร์ของ และอย่างที่บอกนะผมกลัวเบนก้าจะจะจะโผล่มานะก็เลยใช้ราคานี้ก่อนอย่างน้อยก็
잔혹한 이야기 랍니다.
เอ่อลด damage ตัวเองลงแต่การซีซีแล้วก็การซีซีสักนิดก็ยังดี
많은 걸 배웠어요.
ในกล้องเพิ่มฮะ อ่ะเสกกล้องตอนนี้ก็ได้เวลาเสกของฮะ เสกกล้อง ใช่
잔혹한 이야기랍니다.
ไม่มีใครอยู่ในพุ่มฮะไม่เป็นไร
안내에 따라 이동해 주시기 바랍니다.
ไม่เก็บเสื้อมิทิวนะเพราะว่า ใต้หลิน ก็น่าจะได้เป็นคนเดียวที่ได้ใช้แต่ว่าเบนก้าไม่ได้ใช้แน่ๆฮะ อ้าวแล้วตัวอื่นใต้หลิน บังเอิญพอดีนะรู้ว่าใครเขาฆ่าตัวนั้นฮะก็เลยตรงไปหาเลย พอเห็นใต้หลินฆ่าได้เนี่ยผมเปลี่ยนรองเท้ากลับเลยนะแล้วเปลี่ยนแขนเป็นแขนนี้แทนฮะ เพราะมันคุ้มกว่า ก็รอใต้หลินมาฮะใต้หลินน่าจะหยุดพักอยู่หรือเปล่า
이제 최종장이에요.
ได้ยินเสียงใต้หลินแล้วเนาะ บุกเต็มที่ฮะใต้หลินไม่ชนะผมหรอก <laughs> บอกเลยว่าผมได้เปรียบ คนดูวิกลินยังไงก็ได้เปรียบฮะแต่รู้ใต้หลินนะนะของเขาถือว่าไม่เลวฮะ
어 떤 엔 딩일까 요?
นี่ของใต้หลินนะถือว่าสุดยอดมากคือของกันผมด้วย
들려드릴게요.
이야기를 들려드릴게 요.
คือของกันผมด้วยซ้ำอ่ะอ่ะฮะแต่ว่านะบัฟวิกลีนอะ
이제 최 종장이에요.
เสื้อเขาน่าจะ active ไปแล้วมั้ง
잔혹 한 이야기 랍니다.
จากตู้เบนก้าเมื่อกี้นะเออจบนะฮะ
이제 최종장이에 요.
นี่แหละบัฟวิกลีนสุดยอด ใช่ และนี่คือจุดจบของคนที่มีบัฟวิกลีนฮะ
제가 주인공이 맞았네요.
ก็อย่างนี้แหละ มันก็ทำให้การต่อสู้ง่ายขึ้นเนาะแถม เราก็มีของที่กันเขาได้ทางพอดีทางเลยก็เลยง่ายขึ้น แถมเสื้อเขาอะมันก็โดน active ตอนสู้เบนก้าไปแล้ว ก็เลยทำอะไรเราไม่ได้ฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ